สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มีข่าวของรถ อี วี ที่น่าสนใจมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับฟังอีกแล้วครับ ซึ่งหลายคนอาจจะกำลังรอรถรุ่นนี้กันอยู่ก็ได้นะครับ นั่นก็คือ MG ES สองพันยี่สิบสาม ใหม่ หรือ MG อี พี Minor Change นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าเลยทีเดียว มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ให้ระยะในการขับขี่ได้ถึง สี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อการชาร์จแต่ละครั้งนะครับ และมีการเริ่มเปิดจองอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับ ในวันที่ สิบสาม มีนาคมนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่เวลา แปด โมงเป็นต้นไปเลยนะครับ ด้านการปรับปรุงนะครับที่เห็นกันได้อย่างชัดๆเลยก็คือหน้าตาของตัวรถนั่นเองนะครับ ไฟหน้าก็มีการออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากขึ้นนะครับ ส่วนไฟท้ายนั้นก็เป็นแบบแนวที่กำลังเป็นที่นิยมนะครับ ก็คือ Light Creation Design และมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟส่องสว่างในเวลากลางวันนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว และมีสปอยเลอร์หลัง ราวหลังคาที่รองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม และล้อลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว และมิติตัวถังของรถนะครับ มีขนาดความยาวตลอดคันอยู่ที่ สี่พันหกร้อย มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม มิลลิเมตร ความยาวฐานล้อ สองพันหกร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ภายในห้องโดยสารนะครับ มีการตกแต่งด้วยดีไซน์ Energetic Blue Strip พร้อมเทคโนโลยีเบาะนั่งแบบ Zero G Seat ช่วยกระจายน้ำหนักรองรับสรีระของผู้โดยสาร ทำให้นั่งสบายตลอดทาง เบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์ ทำให้ดูแลรักษาได้ง่าย พร้อมระบบปรับไฟฟ้า หก ทิศทางฝั่งผู้ขับขี่ และเบาะนั่งด้านหลังพับแยกแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้ ติดตั้งแผงคอนโซลแบบ Double Layer พร้อมช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ และ ยู เอส บี ซี รวมถึงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังปรับระดับได้ถึง สี่ ทิศทาง MG ES สองพันยี่สิบสาม ใหม่ ยังถูกติดตั้งหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้ว และหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว พร้อมระบบเชื่อมต่อ iSmart รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และสมาร์ทโฟนระบบ Android และลำโพงถึง หก ตำแหน่ง อีกทั้งยังถูกติดตั้งกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ ระบบปรับอากาศแบบดิจิตอลพร้อมกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และกุญแจอัจฉริยะ Smart Key พร้อมปุ่ม Push Start ด้านความปลอดภัยก็จัดมาให้มาอย่างมากมาย ทั้งระบบเบรกมือไฟฟ้า ระบบป้องกันการไหลของรถโดยไม่ต้องเหยียบเบรกค้าง ระบบป้องกันล้อล็อกและกระจายแรงเบรก ระบบควบคุมการทรงตัว ระบบควบคุมเบรกในขณะเข้าโค้ง ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการเคลื่อนถลาย ระบบช่วยออกตัวบนทางลาด ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ ระบบสัญญาณไฟแจ้งเตือนเมื่อเบรกฉุกเฉิน ไฟส่องนำทางหลังดับเครื่องยนต์ ระบบตรวจสอบความผิดปกติของลมยาง ระบบช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนคันหน้า ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติความเร็วต่ำ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและช่วยควบคุมรถเมื่อออกนอกเลน และยังมีกล้องมองภาพรอบทิศทางแบบ สาม มิติ สัญญาณเตือนการระยะถอยหลัง เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าแบบดึงรั้งพร้อมผ่อนแรงอัตโนมัติ จุดยึดเบาะนั่งเด็ก ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ด้านข้าง และม่านถุงลมนิรภัย MG ES สองพันยี่สิบสาม ใหม่ ขับเคลื่อนโดยมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ แปด layer ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต ความจุ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์ สามารถขับขี่ได้เป็นระยะทาง สี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ตัวรถนั้นรองรับการชาร์จทั้งแบบ normal charge และ quick charge โดยการชาร์จแบบธรรมดานั้นผ่าน MG Home Charger จาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะใช้เวลาประมาณ เจ็ด ชั่วโมง สิบห้า นาที และการชาร์จเร็ว จาก ศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที รองรับกำลังไฟสูงสุด แปดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ อีกทั้งยังมีระบบ วี ทู แอล เพื่อจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกด้วยกำลังไฟสูงสุด สองพันสองร้อย วัตต์ เป็นไงบ้างครับ รถคันนี้เริ่มน่าสนใจขึ้นบ้างหรือยัง ส่วนราคาจำหน่ายของ MG ES สองพันยี่สิบสาม ใหม่นั้น จะถูกประกาศอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ